คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะ กับกิจกรรม Pre-order สิทธิ์ขั้นสูง วันที่ 29 ธันวาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับผมก็จะมีกิจกรรม Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยซื้อแบบ Pre-order สิทธิ์ขั้นสูง 1,000 เพชรนะครับผมคุณผู้ชมก็จะได้อันนี้ไอเทมตัวนี้ล่วงหน้าเลยครับ ซึ่งเขาบอกคุณผู้ชมทางบ้านเลยเนี่ยถ้าใครซื้อตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแบบจัดๆแล้วนะครับคุณผู้ชม ได้ของแรงทั้งนั้น แต่ว่าหมดเขตวันที่ 31 ธันวาคมนี้ 2564 นะ และยังมีกิจกรรมเคาน์ดาวน์ข้ามปีรับฟรีไอเทมครับผม เพียงแค่คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยล็อกอินเข้าเกมเท่านั้นครับ คุณผู้ชมก็จะได้ของ rare ตัวนี้ไปเลยครับผมไม่รู้ว่าจะมาขายหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะมาขายนะครับ ถ้าพลาดแล้วเนี่ยก็คือพลาดเลยนะ แค่ล็อกอินเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมฮะและกิจกรรมสุดท้ายผมก็คืออยู่มุมบนขวานะฮะ ซึ่งเขาบอกกันเลยนะครับว่าใครที่อยากเห็น map ล่วงหน้านะครับผมก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ต่อมาเนี่ยก็มาที่แถบแผนที่ฮะ โอเค มันก็จะมีแบบมีภาพมีตัวอย่างแผนที่ใหม่นะครับคุณผู้ชมนี่ก็สามารถกดเข้ามาดูแบบ VR ได้เลยนะครับผมสามารถเลื่อนดูได้เลยหรือว่าจะดูแบบ VR ก็ได้นะครับ นี่แบบนี้เป็นไง สามารถเข้ามาดูล่วงหน้าได้ครับผม ใครที่ยังไม่มาดูเนี่ยก็สามารถมาดูได้นะ ใครที่อยากเห็นแบบใหม่นะครับ หรือจะเข้ามาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับผมทำไว้แล้วนะแมปใหม่ 16 เมืองที่จะเข้าใน Free Fire ในปีหน้านะครับผม และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับผม คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูเข้ามากดได้ครับผม ของฟรีมีเยอะมากฮะ เผลอๆมีของ rare ด้วยนะ การรีวิวกิจกรรมเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ใครที่ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่รับกิจกรรมอะไรเนี่ย ก็สามารถรีบเข้าไปรับได้เลยนะครับผม ถ้าพลาดแล้วเนี่ยก็คือพลาดเลยนะ วันนี้เนี่ย
What? Up, I'm in love with Benjamin Frank. I got that white like Pee Wee Herman.
ดูที่หนึ่งพี่
ตายเลย
หัวหลัง
เฮ้ยแต่มันยิงไม่ออกว่ะอะไรวะ
หลังพี่หลัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ย คุณต้องเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้อะโดดยิงทีเดียวก็ฟุกเอง
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารัก ทุกๆคนยินดีต้อนรับเว้ย สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะครับผมพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 1 มกราคมแล้ว 2565 นะครับผมปีใหม่นะฮะก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดแล้วก็สัญจรรถยนต์ด้วยนะครับคุณผู้ชม อยู่กันไปนานๆซึ่งคลิปนี้ครับคุณผู้ชมก็ต่อจากคลิปนี้เลยนะฮะแต่ว่าไอ้คลิปนี้เนี่ยเป็นโหมดโซโล่นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นโหมดดูโอนะครับคุณผู้ชมฮะมาก็จะพูดถึงเรื่อง combo skill กันนะฮะบอกเลยว่า combo skill นี้โคตรจะเกรียนโคตรจะกวนฝั่งตรงข้ามนะครับผม skill แรกที่ผมจะเอาไปเลยฮะคุณผู้ชมก็คือ skill ของสกายเลอร์นั่นเองครับผมมาไปดูกัน skill สกายเลอร์เนี่ยมันโกงยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันครับ
มาแล้วพี่ อืม
เฮ้ยตั้งค่า
มันจะเล่นท่ายากนะพี่เหรอ เนี่ยมันโกงไงพี่ตัวเนี้ย
และสุดท้ายก็เคสนี้ครับ
โอ้ย
เป็นไงโคตรโกงเหมาะกับโหมดนี้มากๆครับผู้ชมบอกเลย skill ที่ผมจะเอาไปอันที่2นะครับผมก็คือโมโหนั่นเองฮะ skill ของเธอเนี่ยโกงขนาดไหนไปชมครับ คู่ต่อสู้อยู่ไหนรู้หมดครับไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเพื่อนเรานะ บอกแล้วโคตรโกงเอาไปเถอะจริงๆ combo skill นี้สุดจริงครับ skill ที่3ที่ผมเอาไปเนี่ยแนะนำเลยครับผม skill ของชิโร่นั่นเองครับดียังไงเดี๋ยวเราไปชมกัน
เหยียบตายอ่ะ
หลัง
เมื่อฝั่งตรงข้ามโจมตี HP เราลดใช่ไหมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะถูก mark ครับผมเป็นสีม่วงนะเขาไปไหนเนี่ยเรารู้หมดครับคุณผู้ชม
หลังผมพี่
ซึ่งผมเนี่ยก็ได้แนะนำคุณผู้ชมไป3 skill แล้วนะครับส่วน skill ที่4เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะครับหรือจะเอา skill ชิโร่เนี่ยออกก็ได้นะครับผมแต่ว่าชิโร่เนี่ยได้เปรียบนะบอกเลยว่ามันมีสูตรโกงอยู่นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็มาแนะนำแนวทางการเล่นโหมด Lone Wolf ให้คุณผู้ชมเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะฮะ และสุดท้ายครับคุณผู้ชมก็คือคู่หูเดรกินั่นเองครับผมตัวนี้ขาดไม่ได้เลยถ้าหากว่าขาดเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่นะ ซึ่ง skill ของคู่หูเดรกีเนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวเรามาชมกันครับ
ต่างคนต่างโดด
นี่ครับฝั่งตรงข้ามที่ใครพันยาเนี่ยจะเห็นเป็น mark สีส้มนะครับคุณผู้ชม
ไม่เจ็บพี่ ตัวเสื้อดำเจ็บ โอมาครับ มา อุ้ยแดงเถือกเลย
และสุดท้ายก็ตามเคยครับผม skill combo skill พวกนี้เนี่ยผมมาแนะนำคุณผู้ชมเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเล่นโหมด Lone Wolf ได้ง่ายขึ้นนะฮะจะทำตามหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับผมอันนี้ผมมาแนะนำนะฮะโอเคประมาณนี้ต่อมาเนี่ยผมก็จะเอา combo skill พวกนี้เนี่ยไปเล่นโหมด 2-2 กันครับผมว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ
เฮ้ย
จะแปลกๆไปเรื่อยเลยเว้ย
น่ากลัวเกิน
แล้ว
อือหือ หลังไปพี่
โอ้
เอ้าโดนได้ไง เอ้าเฮ้ยโดนได้ไงวะ ว่าแต่ผมเลยกดไอ้ทำไมผมไม่โดน ฮะ เฮ้ยพี่มันจะเลื่อยวอ
ก็
หรือเปล่าวะหรือว่าเน็ตมันปิง อุ้ย เออน่ากลัวนะพี่
ยับ
มันแปลกๆนะเมื่อกี้ แล้วมันเน็ตปิงอะไรวะแบบทะลุออกมาเลย มาแล้วพี่ เฮ้ย เนี่ยอีกแยะอะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตาย
เออด้านมัน <laughs> เอออะไรเออ เออ เฮ้ย โคตรเอาเกินเอวดีกว่า โดนพี่ โดนพี่
เอือ
โอ้ยห่วยรำคาญหรอก เอ้า เอ้า กระโดดมาสองคนเลย อืม โดนพี่ อืมเอาดิ สองคน ทางนี้หมดเลยเนี่ยพี่ โดนพี่โดน ไม่ยิงตั้งนาน เฮ้ยผมตายแล้วเนี่ยเฮ้ยหัวเลยวะ มันใส่หัวเลย ซ้ายมาพี่ ไปไหนละ นี่ไงพี่ โดนพี่โดน
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
Migos. Migos. Thugger. Thugger. Stoner. What? Up. I'm in love with Benjamin Frank. Good. I got that white like Pee Wee Herman. Got green light.